พี่เทิดเล่าหัวเราะเนี่ย
ตายบัดนี้บ่ค่อยเปิ้นขุดเศร้าแหบแหบบัดนี้ล่ะ
อย่าว่านี่คนเห็นผมจังซี่แหละจังว่าตำรวจกับหมอเล่าบ่เสีย
เศร้าแหบแหบบัดนี้ล่ะ
เบิ่งลักษณะการซับบักกระจกกะฮู้ตัวว่าฝีมือส่ำใด
ฝีมือบ่เฒ่า ฝีมือ
เนี่ยเห็นว่าน่ะการตียาการนี่หยังเนี่ยว่ามันธรรมดาเด้คนเฮาน่ะ พุ่น
โอ้ เสียดายเกือบนี่แม่
นี่เห็นว่าเขาขุดลงจังซี่จบ ปึ๊บขุดลงจังซี่ซะก่อน นี่มองเขาสิว่างเด้อเนี่ยเขาจำไว้ประมาณนี้ ควนดินข้างล่างให้มันนั่นก่อน
เป็นหลุมแม่นบ่ซ้ำนี่
บ่ทันได้เอามันปึ๊บ
พยาพาเราตั้งแต่หมู่เจ้าบ่คันแดนี่เราใฝ่ฝันที่สิปลูกทุเรียน
บ่พอดี หาลังเทียก็เป็นความคิดที่ดึงดูดผมล่ะจังมันจังอันนั้น คือจังผีเทิดเนี่ยอยู่ว่าปี ฝนตกนั่งอยู่ในเถียงแม่นบ่ คู่สาว่างเฮาสิเอาอีหยังมาปลูกหรือพี่เทิด
ผู้สาก็ปลูกได้บ่
ได้ แต่ขอให้หดน้ำ
เนี่ยเบิ่งมันเฮ็ดมันเซาแล้วมันเซา
มันก็เป็นธรรมดาล่ะระบบหายใจ เนี่ย ซ้ำนี่ได้อบัดนี้ บัดนี้กระบวนการ
คนจากพื้นธรรมดาเลยนะ
คนจากพื้นธรรมดาขึ้นมา เนี่ย เฮ็ดขึ้นมาสิจง คูณขึ้นมานี่ประมาณจัก10เซนหม้องนี้
เอามาเลยไปต้นหนึ่งมื้ออื่น
เรามีเวลาเราก็ค่อยปลูกไป
เนาะแม่น
เดี๋ยวเตรียมดุมไว้จังซี่
อยู่เรือนเรา
สิปลูกหม้องใดเตรียมไว้เดี๋ยวฮอดมื้อผมสิเอามาให้ เตรียมไว้โดนแฮ่งดี
บุญบั้งไฟมาบ่นี่
มื้อใด
มัน18บ่คือเฒ่า
18ผมไปศรีสะเกษตัวจง นี่ล่ะไปงานนี่ล่ะเขาเจ้าส่วนไป
อั่นเขาเจ้าสิตัดทุเรียน
เจ้าสิตัดทุเรียน
วันที่ 18ไปนำบ่
โอ้ยบุญบั้งไฟยังว่า
สวนทุเรียน
นี่
ทุ่มบุญ
ร่วมบุญแล้ว
ท่วมบุญ นี่
18 17
นี่จงเบิ่งเด้อนี่
อืม
18 19
นี่ คูณขึ้นมาจังซี่
พ่อยีนุ่นมานะกว่าสิถาม
อืม
18 19นี่งานยาวเลยผม ศรีสะเกษถึง2มื้อ
18 19อยู่ศรีสะเกษกันทรลักษ์
ทุเรียนนี่ล่ะเขาเจ้า
จัดเยี่ยมไร่ชมสวนไหมจ้ะ
ครบ รอบมานั่นเนี่ย นี่เขาขึ้นมาสิมองนี่เด้อมองเขาสิปลูก เอาดินขึ้นมา เพราะนั่นเตรียมดินไว้จังซี่ดินทรายเห็นบ่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็เก็บหญ้าออกนำ
แอบ
เก็บใส่อีก
แกบใส่อีก เจ้าบ่ปลูกใส่แกบบาดนี่น้ำมันสิไหลออกใส
แล้วก็ส่งให้มันเข้ากัน
อากาศสิเข้าใส
อืม
โครงสร้างดินจะต้องได้ดิพี่จง
บัดนี้ฝุ่นใส่ยามใดบัด
บ่ได้ใส่ฝุ่น
บ่ทันบ่ใส่บ่ใส่
เดี๋ยวผมสิสอนดอก
โอ้ตอนแรกบ่ใส่ฝุ่นแม่นบ่
บ่ ฝุ่นอย่าฟ้าวมา
บ่
โอ้ก็ญ้อนของเอื้อยมันเอื้อยว่ามันต้องตายญ้อนฝุ่นว่ะ
ใกล้ แม่น
เชื้อโรคเข้าทำลาย
แม่นแม่น
อันนี้กระบวนการ
แม่นแม่น
คล้ายๆมันเป็นเชื้อรา
เตรียมดินไว้ซื้อได้เนี่ย อย่าจงซ้ำนี่ ปึ๊บ นี่ ประมาณนั้น
ส่ำเนี่ย
ส่ำนี่
ซ้ำนี่
ปลูกได้แล้วนี่
อ้าวเว้าเป็นตาเงิดแท้
เอามาตั้งนี่ปึ๊บ
แม่นบ่ได้ไปว่าโพนใหญ่คักกะด้อกะเดี้ย
แต่ว่าในนี่มันจะต้องรองด้วย ไตรโคเดอร์มา
อืม
แล้วก็ราดด้วยสารปรับสภาพเพื่อแอสามสายพันธุ์
อืม
ถ้ามีอิฐบล็อก เศษอิฐบล็อกก็ใส่นำได้
มีอิฐบล็อกก็วางลงน้ำ
วางลงไสอิฐบล็อก
มองที่เขาเสียตั้ง
ข้างล่างมันพื้น
แมนมองเขาสิตั้ง
แม่น
โอ้นั่นน่ะยามตั้งจั่งซี้
ถุงว่า นี่ซ้ำนี่
แม่น
ง่ายว่าบาน
เรา ทุบทุบอิฐบล็อกไว้
โอ้เราไปหาลักอิฐมาทุบไว้
นี่ บัดยามเขาสิปลูกสมมุติว่าอันนี้แม่นบ่ เป็นต้นมันนี่
อืม
บัดนี้ไอ้จงเนี่ยห้อยแกบข้างนอก
โอ้ไปเตรียมแกบมาไว้ก่อนเลยเราบัด
สาดดินขึ้นจังสี่นี่
ขึ้นมาหาคนทุเรียนเลย
แล้ว
คอยเฮ็ดจังสี่ล่ะ นี่ปลูก
มันก็จะเป็นโพนโดยอัตโนมัติ
มันจะเป็นพ่นโดยอัตโนมัติ
อ๋อเฮาก็กลใส่อยู่บ่เซา
อืม
เขากับคนใส่ไม่เฮ็ดซ้ำนี่ก่อนเพื่อหยัง
แม่น พอใหญ่มาเราก็ค่อยขยาย
ให้แกบมันยัง
ฐาน
เขาเอาน้ำลงไป น้ำไหลออก
แม่น
จะบ่ขัง อากาศถ่ายเทได้พอมีแกบ เวลาดินสุดตัวบ่ ออกซิเจนเข้าไปได้ก็แสดงว่าไนโตรเจนเข้าไปได้
อืม
การถ่ายเทมันก็ได้ มันสิบ่ฮ้อนอบเอา
เนาะมีส่วนเนาะ
บ่ง่ายๆว่า เฮียนเฮาเนี่ยถ้าเฮาปิดบล็อกทึบเนี่ยเฮาจะฮ้อน แต่ว่าถ้าเฮามีหน้าต่างรอบ มันสิเย็นแน่นอนลมมาทิศทางใดก็เข้าได้อันนี้กรณีเดียวกันคือแกะ เป็นหยังปลูกคือตาย แม่นฮู้ว่าเอาแกะมาใส่ก็ตามแต่โอกาสรอดยัง50-50ถ้าเจ้าบ่ปรับค่า pH ของดินให้อยู่ 5.5 ถึง 6.5 แล้วเจ้าบ่ใส่ไตรโคเดอร์มา เพื่อหยัง
อันตัวนี้มันเป็นอัน
เพื่อบ่
ฆ่าเชื้อราแม่นบ่
เชื้อราตัวดีมันเป็นราเขียว แต่ว่าถ้าเจ้าได้ไมคอไรซาเชื้อเห็ดมากไตรโคเดอร์มาใส่ไม่ใหม่แต่หลังจากนั้นเจ้าเอาใบไม้มาจาก นั่น ที่มีเชื้อเห็ดเนี่ยเห็ดเฒ่าเห็ดแก่อีจงเอามาห้อยใส่ใบไม้ทิ่มไว้เลย หลังจากนั้นไมคอไรซามันจะอยู่ในราก แล้วมันจะทำให้พืชเดิน หาอาหารได้ดีแล้วก็ไม่เป็นโรค
อืมนั่นน่ะเอื้อยก็ว่ามาเอื้อยว่ามันตายญ้อนมันเป็นโรค
ซ้ำหมู่นี่ปลูกได้บ่
ปลูกได้บัดครับ
ซ้ำงาม
ปลูกได้เบิดเลย
ปลูกได้บัดนี่ผมสิให้ปลูกไปนี่ปลูกไปนี่
เฮาระยะ
นี่
โอ้ย
ห่าง
แปด
ระยะห่างเอาไงว่า6 เมตรให้สลับฟันป่าก็ได้6 เมตรก่อนก็ได้นี่สมมติว่าหมองนี่เห็นบ่ จริงๆกับ8 2 3 4 5 6
ป๊าดขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย นี่6 เมตร
ใช่ เวลามันใหญ่ขึ้นมาเด้
ข้าวเดียวมันใหญ่เด้6 เมตรนี่หน่อยอยู่เด้
มันใหญ่มันคุ้มกันอยู่ดี
จ้ะ
หลังจากนั้นเนี่ย เขานับไปอีก6 เมตร หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกซื้อนี่แม่นบ่บาน
เขาก็ขึ้นมาสิ
เขานับไปอีกสามหนึ่งสองสาม นี่ปลูกจังสิ
อ๋อสลับ
แต่ละฟันป่าบัดนี้ย่ำคุมมันออกคุมมันออก
อืม อืมอืมอืม
อย่าลืมว่างามันเนี่ย
อืมอืมอืม
กว้างได้เป็น5-6 เมตรเองแต่ว่าเขาเสียวตามนี้อันนี้คือหน่อยสุด
อืม อืมอืม
เฮ็ดยากบ่วะเขาเฮ็ดมือละสองหลุมสามหลุมเตรียมไว้นี่ขุดดินไว้จังซี่ล่ะ
อืม
มีแกบมาใส่เขาก็เฮ็ดจังซี่ถ้าเตรียมไว้จังซี่แล้วเนี่ยเอาตีมาตรงนี้เนาะ ให้ได้เมตร 20ซะเนี่ย เขาก็วัดมาเนี่ย เขาก็เอาดินมาจังซี่เอาแกบใส่นี่
ใบไม้จงหลายๆอ่ะเอา
ใบไม้เอามาใส่
เวลาเขาปลูกแล้วแม่นบ่
มาพ่น
ฮะ
เวลาเขาปลูกแล้ว
เตรียมไว้ก่อนก็ได้ครับย่ามนั้นหอดมือเอาทุเรียนมา
จ้า
ขุดหลุมกลางเอาใส่ จบให้เตรียมดินไว้จังซี่แห้งดีลายมือแห้งดี นี่เตรียมเอาใบไม้เอาแกบจังซี่แล้วมาใส่
อืมเอาแต่แกบใส่ก่อน
ไอ้จงระวังแกบจังซี่ไอ้จงมาเบิ่งที่ดินมันสิแตกต่างกันเด้
เอาแต่แกบมาใส่
แม่นเห็นบ่
เออ
แค่มีอั่นแกบเข้ามาผสมจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ดินอันนี้แล้ว
นี่มีแกบเข้ามาเนี่ย เราสมมติว่าเขาเอาแตะดินพวกนี้มาสักพักหนึ่งมันก็
ดินโป่งแล้ว
ลงไป
แกบ
เออ บ่มีแกบบ่ได้เด้
โอ้ก็เฮ็ดได้ผลคุยกระจาย
คือว่า